นี่ไปเป็นรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนค่ะ
ช้าไปหน่อย
ครับอุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านที่เคารพครับพบรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนวันนี้นะครับ ก็เป็นวันเสาร์ที่2เสาร์ที่7นะครับโทษครับธันวาคม 2556 นะครับจำเวลาผิด <laughs> จำวันเวลาผิดไปแล้วนะครับ หน้าที่สวทนี่นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวเลยนะครับนะใครมีเสื้อกันหนาวผ้าห่มหนาๆก็เอาออกมาปัดฝุ่นมาเอามาตากแดดพึ่งแดดได้เลยนะครับเพราะว่า เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันเสาร์นี้ผมมีแขกผู้ร่วมรายการอยู่หนึ่งท่านนะครับซึ่งจะมีข่าวดีนะครับมาบอกกับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับเกี่ยวกับ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศแห่งแล้วครับจังหวัดพะเยาเราได้รางวัลระดับประเทศมาแห่งแล้วนะครับก็คือรางวัล ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste นะครับเฉลิมพระเกียรติ 86 พรรษาระดับประเทศเชียวนะครับท่านครับเป็นรางวัลชุมชนปลอดขยะระดับประเทศนะครับวันนี้นะฮะเราไปทักทายกับท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอินตานะครับหมู่ที่6ตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับท่านสนั่นสายเครือวงศ์สวัสดีครับท่านผู้หลวงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้อง พุทธฟังดีอยู่ทางบ้านนะครับผมนายสนั่นสายเครือวงศ์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอินตาหมู่ที่6ตำบลมะเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ
ผู้หลวงครับเป็นได้ครับทางบ้านเดี๋ยวนี้เป็นอย่างไรอยู่ครับพี่น้องชาวบ้านครับ
ก็ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านนะครับกำลังเก็บเกี่ยวนะครับก็ยังไม่เสร็จเดียวนะครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่กลางทุ่งกันนะกันอยู่กันเนาะ
ครับผมครับ
ตอนนี้กำลังเกี่ยวหรือว่าตีละ
มัน
เข้าบ้านครับ
หลายรุ่นแล้วครับบางคนกำลังเกี่ยวนะครับบางคนก็กองตีนะครับก็โดยการเอามือกันนะครับ
เอามือกันแล้วครับ
ก็รู้สึกวันนี้ผมก็ไปตรงเหมือนกันนะครับไปตรงเหมือนกั้นกับไปถึงวันนะครับ
โอ ของ ของหลวงแล้วหรือยังฮะ
ยังครับยัง
ยังมาแล้วเลย
เพิ่งเกี่ยวเสร็จครับก
เกี่ยวเสร็จแล้วครับเนาะ
็เนื่องจากได้ไปรับรางวัลพระราชทานนะครับก็เลยละไว้หลายวันนะครับกลับมาก็เกี่ยวนะครับ
วันนี้เขาจะมีข่าวดีให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านนะก็คือรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ
ครับผม
ซึ่งเคย จังหวัดพะเยาเราเคยได้รับรางวัลเมื่อปี53คือบ้านบัวเนาะหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของสำนักงานกปรที่ชนะเลิศจนมีชื่อเสียงมาณวันนี้นะฮะแต่มาปีนี้เนี่ยจังหวัดพะเยาเราก็
ครับ
มีชื่อเสียงทำแล้ว
ครับผม
<laughs> คือเป็นรางวัล เกี่ยวกับขยะการปลอดขยะนะครับพ่อหลวงครับก่อนที่เขาจะมาอู้ถึงรางวัลที่อันทรงเกียรตินี่นะฮะพ่อหลวงช่วยแนะนำบ้านดงอินตาหมู่ที่6นั่นแหละครับว่าเป็น เป็นจะได้เป็นหมู่บ้านที่เล็กน้อยขนาดใหญ่ไหนมีประชากรต่อใดมีอาชีพหลักอาชีพรองมันจะได้ครับ
ครับสำหรับ บ้านดงอินตานะครับก็เป็นชุมชนขนาดกลางนะครับมีประชากร805คนนะครับ
ครับ
ก็มีจำนวนหลังคาเรือนนะครับ160หลังคาเรือนนะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่กับประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
<laughs> ครับผมก็ยังให้ยานาเขาเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ บ้านดงอินตานี่เป็นต้นน้ำเลยครับ
ครับผม
เป็นหมู่บ้านที่ใกล้ภูเขาอะหรือว่าจะได้ครับ
ติดครับตามทิศตะวันออกติดภูเขานะครับแล้วก็
เป็น แหล่งต้นน้ำของอย่างครับของแม่น้ำอย่าง
ครับสำหรับบ้านดงอินตานะครับเป็นอยู่ตั้งบนนะครับตั้งเหนือของ
ครับ
หนองเลงทรายนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการขยะนะครับ
อืม หมายความว่าขยะ ทั่วๆไปที่พี่น้องเปิ้นจับจ่ายซื้อของเราเศษขยะต่างๆเนี่ยเดิมทีเนี่ยพี่น้องจะใช้วิธีกำจัดขยะแบบใดครับที่บ้านครับ
ก็สมัยก่อนมานะครับก็พี่น้อง กำจัดขยะนะครับยังบ่ถูกพิธีนะครับ
อืม
ก็เนื่องจากผมได้ไปมีโอกาสนะครับศึกษาโรงงานที่จังหวัดน่านนะครับโครงการปิดทองหลังพระนะครับก็ได้ดูเป็นว่าบริหารจัดการขยะจะใดนะครับก็มาขยายผลในหมู่บ้านนะครับ
ครับ อืม
ก็เข้าใจนะครับพื้นที่ของตำบลบ้านเหล่าเป็นแหล่งต้นน้ำหนองเลงทรายแล้วก็เป็นแหล่งน้ำ
อืม
ต้นน้ำของอ่างเก็บน้ำแม่ปืมตัวนะครับ
โอ้สำคัญมากเลยครับ
แล้ว ก็มามีแหล่งฝังกบขยะนะครับแล้วก็เทศบาลนะครับบ่มีรถเก็บขยะนะครับบ่มีถังขยะหน้าบ้านเลยนะครับ
อืม โอ้
แต่ทางเทศบาลนะครับก็ยังส่งเสริม
ครับ
สนับสนุนนะครับให้ทุกหมู่บ้านมีการจัดการขยะในโรงเรือนและชุมชนนะครับ
อืม
โดยยึดหลัก 3R นะครับ
เออมีจะได้บ้างครับสามารถนี่
ครับสำหรับ 3R ก็คือ R ที่1คือ Reduce นะครับคือการลดขยะ R ที่2 Reuse กลับมาใจใหม่นะครับแล้วก็ Recycle นะครับนำเข้าสู่โรงงานนะครับ
ครับ อื ม คุณหลวงครับขยะนี่เริ่มมันสร้างปัญหาเป็นเรื่องเกี่ยวกับแหล่งน้ำมาก่อนอย่างคือแบบ แหล่งน้ำหรือว่าอย่างนี้ เป็นห้องว่ามีมลภาวะเนาะ นะครับเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เขาเริ่มมาจริงจังเรื่องขยะมาตั้งแต่ปีไหนแล้วครับคุณหลวงครับ
ตั้งแต่ปี53ครับ
ตั้งแต่ปี53เนี่ยโดยการทางหมู่บ้านทำร่วมกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรอย่างพ้องครับ
ครับก็ได้ประชุมชี้แจงนะครับประชาคมหมู่บ้านนะครับแล้วก็แท้ที่จริงก็รวมทั้งเทศบาลตำบลบ้านเราให้การสนับสนุนทุกหมู่บ้านนะครับ
ครับ อืม
ก็ในเมื่อบ้านผมเป็นต้นแบบนะครับผมต้อง
ครับ
ทำก่อนหมู่นะครับได้ประชาคมหมู่บ้านว่าปัญหาในเรื่องของขยะนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นปัญหาหนักนะครับว่าจะเป็นระดับประเทศก็ว่าได้นะครับ ก็
อืม
จึงมีการประชาคมนะครับจัด
ครับ
ในเรื่องของบริหารจัดการขยะนะครับ
เป็นการบูรณาการเรื่องการจัดการขยะนี่มีหลายส่วนเช่นทางเทศบาลเนาะ
ครับผม
เทศบาลแล้วก็ทางวัด
ครับ
โรงเรียน
ครับมีส่วนร่วมครับว่าบ้านวัดโรงเรียน
มี บ้านวัดโรงเรียนเลย
ตลาดรพสตนะครับ
โอ้สามส่วนสี่ส่วนนี่ระดม
ครับ
<coughs> ร่วมมือกันในการดำเนินขับเคลื่อนหรือครับเกี่ยวกับการจัดการขยะเนี่ยนะครับผู้หลวงครับเนาะ
ครับ
ทีนี้ผู้หลวงครับก็ทางรายการฟังสบายสไตล์ผู้นำชนนะฮะก็คงจะขอแสดงความชื่นชมยินดี กับพี่น้องชาวบ้านดงอินตา แล้วก็พี่น้อง ตำบลบ้านเหล่าแล้วก็อำเภอแม่ใจตัวเนาะ
ครับ
รวมทั้งผู้หลวงเนี่ยนะฮะก็รายการขอแสดงความชื่นชมยินดีกับรางวัล ซึ่งชื่อรางวัลก็เป็นรางวัลชุมชนปลอดขยะ Zero Waste นะครับเฉลิมพระเกียรติ 86 พรรษาระดับประเทศ อันนี้ได้ฮับกับไผครับรางวัลนะครับ
รัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรี กระทรวง
<laughs> ครับ
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
อ๋อครับครับ
ก็
เมื่อวันใดครับเดินทางเข้ารับรางวัล
เมื่อ ก็แท้จริงนะครับเดินทางวันที่1นะครับไปจัดนิทรรศการนะครับที่ Impact เมืองทองธานี
ครับ อืม
ในวันที่2นะครับแล้วก็ในวันที่3นะครับก็
ครับครับ
ชนะเลิศนะครับแต่ละชุมชนนะครับอย่างผมนำเรียนเมื่อกี้ก็คือมีการประกวดมี3ระดับนะครับคือ HML นะครับหมู่บ้านผมก็เป็นขนาด
สามระดับ อืม
M นะครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ชนะเลิศแต่ละกลุ่มนะครับได้สัมมนานะครับ
ครับ
แล้วก็ในวันที่4นะครับวันที่3นะครับสัมมนาและวันที่4ก็มีการรับมอบรางวัลนะครับ
ครับ
ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ
อื ม ปหลวงครับรางวัลนี้ ตอนนี้ฉลองหรือยังเอ่ยนะครับ
ยังครับไอ้
<laughs> ยังแล้วครับ
วันที่4ซึ่งวันที่4เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับก็ผมได้
โอ้
เขารับมาแล้วก็ กลับตอนเย็นนะครับมา ถึงบ้านก็ประมาณ 2:00 นนะครับ
ครับ
แล้วก็วันที่5เป็นวันป่อนะครับก็ตั้งท่านนายอำเภอแม่ใจก็ได้นำคือผมนำถ้วยไปทำพิธีมอบกำหนึ่งนะครับ
เออ ครับ
ที่ว่าการอำเภอแม่ใจและผมได้มอบไว้ที่อำเภอนะครับตอนนี้ก็ฝากไว้ที่อำเภอนะครับ
อืม <laughs>
ก็หลังจากนั้นพี่น้องชาวบ้านนะครับทำนาเสร็จนะครับเก็บเกี่ยวเสร็จ้ผมก็จะมีการฉลองนะครับก็แต่งรถแต่งลาไปขบวนไปรับกันนะครับที่ว่าการอำเภอแม่ใจนะครับ
โอ ครับ อืม อ่า ครับ กำหนดชัดเจนเมื่อไรบัดนี้ลืมบอกผมนะครับเนาะ
ครับได้ครับ
จะได้ไปร่วมนะครับ
ประมาณต้นปี57นะครับ
ต้นปี57 นะครับเนาะ
ครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยปัจจัยใช้เวลาแค่ปีสองปีมันก็ปลงว่า
ครับผม
ระยะเวลาที่ได้เริ่มเรื่องขยะมาเนี่ยของตำบลบ้านเราของโดยเฉพาะบ้านท่านเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะ
ปี 53ครับปี 53 ครับ
ปี 53 ท่านผู้หลวงคิดว่าปัจจัยหรือว่าสิ่งที่ยังให้เกิดความสำเร็จในครั้งนี้เนาะจนได้รับ รางวัลระดับประเทศเนี่ยนะครับผู้หลวงคิดว่าเป็นเรื่องอย่างครับที่ทำให้สำเร็จครับ
ก็ปัจจัยความสำเร็จนะครับในคติของผมก็คือ
ครับ
กขคจนะครับ
อืม
ก็คือมีคณะกรรมการนะครับมีแกนนำมีคณะกรรมการที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
มี กองทุนและกลุ่มต่างๆนะครับที่
ครับครับ
เชื่อมประสานงานกันนะครับก็ขอก็คือมีการพูดคุยขยายความนะครับ มีการ ขับเคลื่อนการทำงานและมีการคืนข้อมูลให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ
ครับ
ก็ข้อก็คือมีการปกครองเป็นคุ้มนะครับมีการกระจายอำนาจนะครับเกิดความสามัคคีนะครับและมีเครือข่าย
ครับ
ทั้งในและนอกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนนะครับก็จอก็คือคณะกรรมการคณะทำงานนะครับมีจิตอาสา เข้าใจในกระบวนการทำงานนะครับ มีความ จริงใจและใส่ใจทำให้เกิดความต่อเนื่องและก็ยั่งยืนครับ
โอ้โหนะฮะองค์ประกอบแห่งความสำเร็จในครั้งนี้ โอ้กขคจเนาะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นชื่อย่อแล้วครับก็คือกรรมการเนาะ
ครับผม
ขอนี่อย่างก็
มีการ พูดคุยขยายความนะครับมี
พูดคุยขยายความขอแล้วครับขอควาย
ครับ ครับมีคุ้มนะครับปกครองเป็นคุ้มนะครับ
คุ้มการกระจายอำนาจ
ครับผมใจนะ
แบ่งหน้าที่กัน
ครับผม
นะฮะเจอเลยกันจอนี่จิตอาสา
ครับผม
โอ้โหนะฮะทั้งสี่อย่างนี้ จึงบังเกิดความสำเร็จเป็นรูปธรรมขึ้นมาเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาณวันนี้นะครับบ้านดงอินตาหมู่ที่6ของเฮาเนี่ยตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจนะฮะก็สร้างชื่อเสียงให้กับ จังหวัดพะเยาเห็นแล้วนะครับเป็นหน้าเป็นตาในเรื่องขยะในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ รางวัลแห่งความสำเร็จครั้งนี้เนี่ย เฉพาะในชุมชนของบ้านดงอินตาเนี่ยครับมีกลุ่มมีก้อนอย่างพองที่ช่วยผลักดันขับเคลื่อน ให้เกิดความสำเร็จครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับชุมชนปลอดขยะนะครับก็มีเครือข่ายนะครับกลุ่มต่างๆในการทำงานนะครับจำนวน10กลุ่มเหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นทางบ้านทางวัดโรงเรียนกลุ่มป่อบ้านแม่บ้านนะครับปุ๋ยอินทรีย์กลุ่มเสวียนนะครับกลุ่มน้ำดื่มกลุ่ม พัฒนาตลาดนะครับรพสตนะครับหลายกลุ่มที่มีความ
ครับ
ประสานงานกันนะครับจนให้เกิดความสำเร็จนะครับ
เอาปหลวงครับเรายกตัวอย่างกิจกรรมเกี่ยวกับการลดขยะในชุมชนเนี่ยครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายเนี่ยอยากจะได้พ้องเพื่อเห็นภาพเพื่อพี่น้องทางบ้านที่ฟังรายการเนี่ยเนาะได้เห็นภาพว่าบ้านเฮากำจัดขยะจะได้ครับ
ก็ยกตัวอย่างในเรื่องของแรกก็แล้วกันนะครับคือการ reuse reduce นะครับการลดขยะนะครับ
ครับ
ก็ อย่างน้อยๆนะครับแจ้งมานะครับแม่บ้านนะครับไปตลาดแล้วนะครับก็เขาก็รณรงค์นะครับ คือหิ้วตะกร้าหรือถุงผ้านะครับไปตลาดนะครับเพื่อลดถุงพลาสติกนะครับก็แรกๆ ก็ทางเทศบาลนะครับให้การ สนับสนุนนะครับในเรื่องของ
ครับ
สิ่งจูงใจนะครับก็ขั้นแรกก็มีการแลกไข่นะครับให้นำตะกร้าไปกาดไม่แลกไข่นะครับ <laughs> ช่วงหลังมาก็เทศบาล ก็ไปแจกที่อื่นอย่างห้องนะครับแล้วก็ผมก็สานต่อนะครับ
ครับ
ถึงวันนี้ผมมีกล่องนะครับกล่องรับรายชื่อสำหรับคนที่ใจตะกร้าไปตลาดนะครับมีคณะกรรมการอาสาพัฒนาตลาดนะครับ
ครับ
โดยจดชื่อนะครับคนที่ใจตะกร้ามาตลาดนะครับผมจับรางวัลให้ทุกวันที่5ของเดือนนะครับเป็นของกำนันเป็นเครื่องใจในครัวเรือนนะครับ
ครับ
ก็ในเรื่องของ ทางวัดทางวานะครับเราว่าพูดถึงการลดขยะนะครับในเรื่องของทางวัดเขาก็อย่างสมัยก่อนเขานำสวยนะครับบ้านเขาใจสวยไปวัดนะครับทำช่วงหลังมาใจกระดาษนะครับตอนนี้ก็รณรงค์ในเรื่องของ
ครับ
ใจใบตองนะครับวัสดุธรรมชาตินะครับสำหรับวัดก็มี
ใจใบตอง
ที่หลักๆคือเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านตอนนี้ผมก็ทำเสวียนนะครับ
เสวี
โดยการ
ยนก็คือเอาไม้ไผ่มาสาน
รอบครับใช่ครับ
เป็นรอบ
รอบต้นไม้นะครับ
ต้นไม้เลยแล้วก็เสร็จแล้วเวลากวาดขยะหรือว่าใบไม้ใบตอกเนี่ยก็เอาไปใส่ในนี้ในเสวียนนี้
ครับ ครับผมครับผม
มันก็จะมักเอาไปเป็นปุ๋ยได้
เป็นปุ๋ยได้ครับถ้ามันก็ แล้วก็ถ้ามันเก่าไว้นะครับเขาก็ใส่พอดอหนึ่งเข้าไปนะครับถ้ามันเก่ามันผุพังแล้วก็
ครับ
สามารถเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็ใส่ถุงดำเพาะต้นไม้ได้นะครับ
อืม ครับครับ
เป็นหมู่บ้านลดการเผาด้วยครับทุกปีผมก็ได้รับรางวัลในเรื่องของหมู่บ้านลดการเผานะครับโลด้วยนะครับ
อืม <laughs> นักเรียนละฮะนักเรียนในชุมชนละในโรงเรียนละเปิ้นมีส่วนสนับสนุนตรงนี้จะได้ครับ
ครับในส่วนของโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็ในเรื่องของการลดขยะก็ อย่างน้อยๆก็มีแอปเข้านะครับในหมู่บ้านผมมีแอปเข้าเป็นเวลามีการมีงานเขามาใจถุงพลาสติกนะครับใจแอปเข้านะครับส่วนนักเรียนก็ห่อข้าวจากบ้านไปนะไปกินอาหารที่โรงอาหารนะครับ
ครับ ครับผม
ก็โดยห่อข้าวใส่ข้าวเหนียวนะครับบ้านเฮาเนาะใส่แอปเข้าไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขยะทั่วไปก็มาตกแต่งเป็นขบวนกีฬาห้องนะครับเป็นของใจนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้เอามาเนาะเพียงแต่อูในรายการนะครับ
อืม ครับ <laughs> เห็นน้องๆเพิ่นทำไอ้อย่างก็ธนาคาร
ธนาคารขยะในโรงเรียนนะครับ
ไอ้อย่างก็ธนาคารขยะ เห็นว่าเอาให้ผู้ปกครองหรือของนักเรียนเนี่ยเอาขยะเก็บรวบรวมแล้วมาขายมาแยกขายนักเรียนคนทำนะครับ
ครับครับใช่ครับก็ผู้ปกครองก็นำขยะไปขายนะครับคือเป็นธนาคารขยะในโรงเรียนนะครับ
อืม อืม ธนาคารขยะ
ก็ในเรื่องของนักเรียนผมย่างนะครับก็มี
ครับ
ในหมู่บ้านผมนะครับมีน้องๆจิตอาสาจะมีผมมีตะกร้าให้นะครับตะกร้าให้น้องๆทุกวันที่1กับวันที่15ของเดือนนะครับ
ครับ
น้องๆจะเว้นเก็บขยะกับตีเขตรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบแต่ละมีประมาณ10คนนะครับ
อืม ครับครับ
ก็มีการเก็บขยะตัวนี้นะครับ
<laughs> และส่วนสำคัญเห็นด้านหนึ่งด้านการพัฒนาจิตใจเนี่ยทางวัดทางตุ๊เจ้าพระสงฆ์พระเจ้านี่เนาะ
ครับ
ตุ๊เจ้าเปิ่นหลวงพ่อเปิ่นนี่มีส่วนสนับสนุนนี่ได้จะได้ เรื่องนี้
ครับอย่างผมนำเรียนตะกี้นะครับที่วัดกับผมก็มีจุดมีซองนะครับซองแยกขยะขยะขายได้ขยะทั่วไปนะครับและในวัดก็มีเสวียนเหมือนกันนะครับก็ตีพี่น้องตีไปทำบุญนะครับโดยเฉพาะทางหอเข้ายังไม่ตานขันเข้าบ้านเฮานะครับ
ครับ เออ ครับ
ก็สามารถเข้าที่ใส่ถุงได้เอาใส่ห่อใบตองไปนะครับหลังจากนั้นกินแล้วก็เศษอาหารใบตองทุกอย่างนะก็ลงในเสวียนนะครับ
อืม ครับครับ
อย่าง2 ปีก่อนนะครับปีก่อนก็ผมมีงานสลากพัดลดโลกร้อนนะครับเรากินข้าวสลากบ้านเฮาก็ ใจกล้วยสลากน้อยๆนะครับแต่สมัยก่อนนี่ใจกระดาษนะครับเดี๋ยวนี้เขาใจใบตองนะครับ
อ่า ครับ
ใจใบตองเพื่อใจวัสดุธรรมชาตินะครับส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มรายได้ของผู้สูงอายุติดจักสาน
อ๋อ อืม
เป็นกล้วยหลวงก็เป็นจักสะเป็นกล้วย สปายเซาะเฮ็ดเซาะหายบ้านเฮานะครับและทำส่วนหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากทสจนะครับในเรื่องของทำ บ่อดักไขมันนะครับในวัดครับ
บ่รักไขมัน อืม ท่านครับในส่วนของภาคเอกชนล่ะเปิดเข้ามาช่วยเราจะได้พ้อง
ก็ให้การสนับสนุนนะครับให้การสนับสนุน
ครับ
ในเรื่องของการอบรมอย่างห้องนะครับ
อบรม
ครับผม
อบรมการแยกขยะ
ครับผม ครับ
การใช้ประโยชน์ของขยะมันก็ฮะเอาเปลี่ยนมาเป็นจากขยะมาเป็นเงินเป็นทองได้
ครับผม ครับผม
เป็นรายได้ให้กับน้องๆนี้
ครัวเรือนครับ
ครัวเรือนได้
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นมรรคเป็นผลนะครับเป็นองค์ประกอบแล้วก็เป็นผลออกมาที่ทำให้ชุมชนเนี่ยได้รับรางวัล ได้รับประเทศทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านครับป้าหลวงครับป้าหลวงอยากมีอย่างที่อยากจะแนะนำหรือว่ากล่าวขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าแนะนำชุมชนอื่นๆได้มา ทำขับเคลื่อนเรื่องขยะเหมือนบ้านป้อหลวงพ่องครับ
ครับ ก็ผมต้อง ขอกราบขอบคุณนะครับ ตางในรายการนะครับ ท่านหัวหน้ายุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ หื้อโอกาสผมได้มาปะป้อแม่ปี้น้องนะครับ จาวจังหวัดพะเยาเฮา หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงได้ยินเสียงนี้นะครับ ก็ที่จริง ปัจจัยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปงนะครับ ทสจ. จังหวัดพะเยานะครับ ท่านวิสิทธิ์ ทวีสิงห์ นายอำเภอแม่ใจ คุณไพฑูรย์ มรรคผลนะครับ อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเหล่านะครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนนะครับ คือ สส. อรุณี ชำนาญยานะครับ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของ อบจ. จังหวัดพะเยานะครับ ท่าน สจ. ภูเบศร วิสุทธิสุวรรณนะครับ คุณอนันตศักดิ์ ศรีสมัย หรือเฮียโหน่งนะครับ เจ้าของโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์นะครับ แล้วก็ว่า ผอ. นะครับ ผอ. ถนอม หลวงฟอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเหล่า
ครับ
ว่าที่ร้อยโทเปรมปรี ล่าเปงนะครับ ปลัด เทศบาลตำบลบ้านเหล่านะครับ ตี้ลืมยังบ่ได้ก็คือโดยเฉพาะนะครับ คุณหมอภัทรกุล ไฟเครือนะครับ เป๋น ผอ. กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบ้านเหล่านะครับ ถ้าเป๋นมวยก็เป๋นปี้เลี้ยง เป๋นเทรนเนอร์อย่างดีนะครับ หื้อก๋านสนับสนุนมาตลอดนะครับแล้วก็
ครับ
สุดท้ายก็ขอบคุณปี้น้องจาวบ้านนะครับ ตี้หื้อความร่วมไม้ร่วมมือในก๋านสำเร็จนะครับ ในปี๋นี้นะครับ ก็ฝากนะครับ ปี้น้องนะครับ ปี้น้องในจังหวัดบ้านเฮา ชุมชนอื่นนะครับ ก็อยากจะหื้อเป๋นชุมชนปลอดขยะนะครับ ถึงว่าบ่ถึงระดับประเทศเนี่ยก็จ้างนะครับเพื่อความสะอาด
ครับ
ความสวยงามนะครับ ในหมู่บ้านเฮาก็ขอหื้อทำได้นะครับ ก็บ่ยากนะครับ เกี่ยวกับชุมชนปลอดขยะนะครับ ก็ทั้งนี้นั้นก็สามารถไปแอ่ว ไปแวะ ไปสอบถามนะครับ ไปแอ่วหยังก็ได้นะครับ ตี้บ้านผม บ้านดงอินตา หมู่ตี้ 6 นะครับ
ครับ ป้อหลวงครับ นอกจากข่าวดีของบ้านป้อหลวง บ้านดงอินตาแล้วนะ ผมมีข่าวดีของ จังหวัดพะเยาแหมเรื่องนึ่งนะครับเนาะ คือผ่อตั๋วอย่างของจังหวัดพะเยา ซึ่งได้มีก๋านมอบใบเกียรติบัตร โล่เกียรติบัตรเมื่อวันตี้ 5 เมื่อวานนี้ วันตี้ 5 นะครับ เดี๋ยวๆ วันตี้ 5 เป๋นวันหยังเนี่ย ตี้ผ่านมาแล้วเนี่ยเนาะ คือวัน 5 ธันวามหาราชเนี่ยนะครับเนาะ ก็ ณ ตี้ศาลาประชาคมนะครับ ก็ได้มีก๋านมอบ รางวัลเกียรติบัตรนะครับ ผ่อตั๋วอย่างแห่งชาติของจังหวัดพะเยานะครับ โดยผลก๋านพิจารณาคัดเลือกปรากฏว่าผ่อตั๋วอย่างปี๋นี้เนี่ยนะครับ มีอยู่หกท่านนะครับเนาะ ก็ได้แก่นายถวิล ปิ่นศักดิ์นะครับ จากอำเภอภูซาง นี่เป๋นพัฒนากรครับป้อหลวง
ครับ
ได้ฮับรางวัลผ่อตั๋วอย่าง นายสมเพชร ศักดิ์ลอ จากอำเภอจุน นายแก้ว วัฒนประสาทนะครับ จากอำเภอดอกคำใต้ นายประดิษฐ์ พอใจ จากอำเภอปง นายตา กันเหลว จากแม่ใจ นายธเนศ บรรจง จากอำเภอเชียงม่วนนะครับ เราไปฮับ แล้วก็มีของอีกสองท่านนะครับ ก็เดินทางเข้าไปฮับตี้ กรุงเทพฯ นะครับ ก็มีนายมโนช สมฤทธิ์ จากอำเภอเชียงคำ แล้วก็นายสม เต็มสวัสดิ์ จากอำเภอภูกามยาว สองรายนี้เป๋นพ่อแห่งชาติตี้เดินทางเข้าฮับโล่ตี้ส่วนกลางนะ แต่ของจังหวัดพะเยามีอยู่ 6ท่านนะครับกับผู้ว่านายสุชาติกีฬาแปงเมื่อวันที่5ธันวาคมที่ผ่านมาที่ศาลาประชาคมนะครับ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเป็นพัฒนากร ของอำเภอภูซางนะครับ คือท่านทวินปินซักนะครับเป็นพัฒนากรโอ้อันนั้นอาวุโสแล้วเนาะครับเนาะจากอำเภอภูซางเปิ้นจะได้อู้ว่าเปิ้นได้ทำความดีจะได้ถึงได้รับรางวัลนี้ครับเชิญรับฟังนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักครับกับผมทวิน ปินซักครับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาวันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งเนื่องในวันพ่อแห่งชาติกับผมได้รับ เกียรติจากอำเภอคัดมาเป็นพ่อตัวอย่างวันนี้ได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งในครอบครัวของผมตัว สำหรับการ ของตนนั่นกับผมยึดถือหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ของคนนั่นกับผมก็ มองคนในแง่ดีอยู่ตลอดภัยกระจ้างนะครับมีความจำเป็นในชีวิตทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง ให้เกียรติซึ่งกันและกันในโอกาสที่กับผมได้ปฏิบัติตัวอย่างนี้นี่ทำให้ทุกคนก็มองหันนะครับและก็เรื่องของงานนั่นกับผมก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจในวงราชการนี่ตั้ง34 ปีของผมนี่ก็บ่มีด่างพร้อยเลยนะครับก็โดยเฉพาะยิ่งนั่นผลงานของการพัฒนาชุมชนนั่นเป็นที่ประจักษ์แต่ มวลมิตรสหายที่มายินดีกับการได้รับเกียรติในครั้งนี้ผมถือว่า อุทิศตัวในครั้งนี้ยังบ่พอเพียงเตื้อนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่จะ ประสานมาตั้งผมคือไปร่วมช่วยเหลือกับผมยินดีตลอดเวลาและก็โอกาสนี้ขอให้ทุกท่านได้เจริญเบิกบานตลอดปีใหม่จะถึงนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าที่ให้โอกาสสัมภาษณ์ในครั้งนี้ตัวนะครับท่านยุทธภูมินามวงศ์ขอบคุณครับ
เสียงพิทวินปินซักท่านผู้หลวงรู้จักเปิ้นกันนี่ อยู่ผู้สร้าง
รู้จักครับ
รู้จักเป็นพัฒนากรที่อาวุโสแล้วนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีผลงาน แล้วก็ตัวของพี่ทวินเองเนี่ยก็ทุ่มเท ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือส่วนรวมบ่ว่าจะเป็นการงานอะไรอย่างนะครับบ่ว่างานหลานงานหลวงนี่ มาบอกพี่วินเถอะนะฮะพี่วินไปได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นนักจัดรายการตัวนะครับของอำเภอภูซางนะฮะจัดรายการวิทยุชุมชนนะครับหลาย
ก็ยินดีด้วยนะครับก็ตัวอย่างเนาะจังหวัดพะเยาเฮานะครับ
สถานี ครับ
ก็ปกติแล้วนะครับจังหวัดพะเยาเฮามี818หมู่บ้านนะครับแต่ละหมู่บ้านมีกี่หลังคานะครับแล้วก็มีกี่ครัวเรือนนะครับก็ได้รับปอตัวอย่างนะครับปอดีเด่นก็สุดยอดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คิดว่านะครับแต่ละคนนะครับก็สามารถทำความดีได้นะครับ
ครับ นั่นก็ฮะ
แล้วก็
ก็ยกตัวอย่างของพ่อหลวงเนาะอันนี้ทำความดีมาโอ้โห
ครับ
บ่เด็กบ่ย่อท้อเหมือนกันครับป้อหลวงครับ
ครับผมครับผม
ป้อหลวงได้ผมจำได้ว่าผมเคยไปประกวดกับ ป้อหลวงแหนบทองคำเนาะ
ครับผม
หลายปีแล้วป้อหลวงก็สู้มาตลอดเลยเนี่ย
สู้ตลอดครับ
ปีนี้ต้องสู้ให้ได้นะ
ทุกซื้อได้อยู่ที่หัวหน้านะครับ
ครับปีนี้เอาให้ได้แล้วนะครับเพราะว่ารางวัลเป็นเครื่องรับประกันว่าคุณความดีเนาะรางวัลของป้อหลวงที่ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจร่วมกับพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเนาะทำให้เกิดผลงานออกมาเป็นรูปธรรมเนี่ยก็อยากจะขอให้ป้อหลวงเนี่ยได้ต่อสู้
ครับ ครับเหมือนกับชุมชนปลอดขยะนะครับผม
นะฮะ ครับ
<coughs> ต่อสู้มาทุกปีนะครับต่อสู้ตั้งแต่ปี 54เป็นต้นมานะครับก็
แล้วก็บ้านป้อหลวงนี่ก็เป็นบ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบตัว
ใจครับใจครับ
นะของอำเภอแม่ใจแล้วก็เป็นบ้านต้นแบบของจังหวัดพะเยาตัวนะครับครับวันนี้นะครับรายการเราเดินทางมาถึงท้ายรายการนะป้อหลวงครับเนาะ
ครับ
ขอขอบคุณนะป้อหลวงจัดนักนะครับที่ได้เสียสละ
ครับ
เวลามา
<coughs> ครับครับก็
ครับ
ผมก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับท่านหัวหน้ายุทธภูมินามวงศ์นะครับที่ให้โอกาสผมมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับจังหวัดพะเยานะครับ
ครับ ครับ
ก็ มาเผยแพร่นะครับมาอู้ในเรื่องของชุมชนปลอดขยะนะครับ ก็ท่านจะได้นั่นนะครับ ถ้า พี่น้องนะครับเจ้าจังหวัดพะเยาหรือว่า ใกล้เคียงนะครับก็ถ้าหากสนใจก็สามารถ ไปเอาได้นะครับก็แวะดูได้ว่าเป็นจะได้ผมไปบัตรจะได้นะครับก็ปีที่ผ่านมานะครับก็มีคณะศึกษาดูงานทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดนะครับ10 กว่าคณะนะครับ
ครับ อืม
ก็วันที่12ที่จะถึงนี้นะครับก็มีเขตบางบอนกรุงเทพนะครับจะมา
โอ้โห มาดูงาน
4คันรถบัสนะครับวันที่
อ่า
24ชุดหนึ่งนะครับ
อืมครับครับ
ก็ยินดีต้อนรับครับพี่น้องจังหวัดพะเยาเฮานะครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานโดดเด่นของป้อหลวง สนั่นสายเครือวงศ์แล้วก็บ้านดงอินตานะครับวันนี้ขอนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับวันเสาร์ที่เสาร์หน้านะครับเสาร์ที่14ธันวาคมนะครับวันนี้ผมกับป้อหลวงสนั่นสายเครือวงศ์ขอนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วง มาไม่ถึง4 ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวันเก็บฝันในใจเพลิดเพลวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขาปุ้มมือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาคลำ สิ่งที่สังวนไว้รอวันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนที่พี่ห่วงพี่ย้ำความงามเขาโลมลูบไหล ซึ้งใจเจ้า ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว พี่กลับมาตามสัญญาแต่เจ้าไม่ว่าลาใจหลอกพี่ทำไม ไหนว่าจะคอย ไหลก็ให้เขาปุ้มมือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาคลำ สิ่งที่สังวนไว้รอ วันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนที่พี่ห่วงพี่ย้ำความงามเขาโลมลูบไหล